พี่น้องเกษตรกรฟังทางนี้ ข่าวดีดีจากรัฐบาล ครม.เนี่ยเพิ่งอนุมัติงบกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เพื่อฟื้นฟูพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกเลยว่าใครน้ำท่วมไร่นาบ้านจมหาย ได้ลุ้นแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เงินตั้งพันกว่าล้านเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยใคร ทำยังไงถึงจะได้ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะเล่าให้หมดเลยนะ ฟังจบเข้าใจชัวร์ เริ่มจากต้นเรื่องนะ รัฐบาลเนี่ยเคยให้ไปแล้วรอบหนึ่ง วงเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท แต่ไม่พอ เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยมันไม่เลือกจังหวัด บางพื้นที่ยังไม่ได้รับเลยนะ โดยเฉพาะภาคใต้ที่มาโดนช่วงปลายปี กระทรวงเกษตรเนี่ยก็เลยเสนอของงบเพิ่มอีก หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ก็เพื่อช่วยให้มันครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดนะนะ รวมทั้งหมด แปด โครงการใหญ่ด้วยกัน เข้าเรื่องสำคัญเลยนะ เงินพันกว่าล้านเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกฟื้นฟูเกษตรกรทั่วไป สอง โครงการ รวม แปดร้อยสี่สิบแปดจุดหกหก ล้านบาท ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว แปดร้อยยี่สิบ ล้าน แล้วก็ส่งเสริมอาชีพประมงนะ เลี้ยงปลาบ่อพลาสติก กระชังบกอีก ยี่สิบแปด ล้าน กลุ่มที่สองเนี่ยฟื้นฟูเกษตรกรภาคใต้ หก โครงการด้วยกัน รวม สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ก็เป็นการฟื้นฟูอาชีพนะ ข้าว ประมง ปศุสัตว์ เป็นการซ่อมแซมพื้นที่เกษตร เครื่องจักรกล แล้วก็ลดภาระหนี้เกษตรกรด้วย ทั้งดอกเบี้ย และก็ทรัพย์สินที่เสียหาย พูดง่ายๆก็คือข้าวก็ได้ ปลาได้ วัวได้ แมลงก็กันหาย เครื่องจักรก็ซ่อม หนี้ก็ลด รัฐบาลบอกว่าจัดให้ครบวงจร แต่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ได้งบแล้วจะใช้มั่วซั่ว รัฐบาลย้ำเลยว่าต้องโปร่งใส ต้องมีประกาศเขตประสบภัยชัดเจน ต้องตรวจสอบโดยสำนักงานงบประมาณ และกระทรวงการคลัง ต้องทำแผนใช้จ่ายด้วยนะ แผนปฏิบัติงานทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ต้องมีที่มาที่ไป จะเรียกว่าภารกิจซ่อมชีวิตเกษตรกรก็ไม่ผิดละ ถ้าคุณเป็นเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็อยากจะได้รับความช่วยเหลือ ต้องทำยังไง ก็ตรวจสอบว่าคุณอยู่ในพื้นที่ประกาศภัยพิบัติหรือไม่ ไปยื่นเรื่องผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอหรือว่าหน่วยงานท้องถิ่น เตรียมข้อมูลนะ เตรียมหลักฐานการเพาะปลูกหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็รอฟังประกาศแนวทางการช่วยเหลือจากกรมเกษตรหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบ อารมณ์จะเหมือนกับการลงทะเบียนคนละครึ่งนี่แหละ เพียงแต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่กินชานมนะ แต่เป็นเรื่องปากท้องจริงๆ งบช่วยเหลือฟื้นฟูครั้งนี้มี แปด โครงการ ครอบคลุมนะทั้งการปลูกเลี้ยงปลาซ่อมแซมฟาร์มแล้วก็ลดหนี้ รัฐบาลเนี่ยตั้งใจให้กับพี่น้องเกษตรกรกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง หลังเจอมรสุมชีวิต ครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินเยียวยาที่รวยในวันเดียว แต่ว่าเป็นเงินต่อลมหายใจนะ ให้ได้เดินหน้าต่อไปได้ ถ้าคุณมีญาติพี่น้องเป็นเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม อย่าลืมแชร์คลิปนี้ แล้วก็บอกเขาว่า รัฐบาลมาแล้วนะ